สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็พาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งฮวกนะคะ มาเบิ่งลูกอ๊อดที่เฮาได้ปล่อยลงในบ่อดินไปประมาณมื้อหนึ่งนะคะพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะคะ พัฒนาการของลูกอ๊อดเนาะ ที่เฮาเอาลงไปในบ่อดินแล้วนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะพี่น้อง สิ่งที่เฮาคิดไว้นะคะ ว่ามันสิเป็นไปตามที่เฮาคิด แต่ว่าบ่แม่นเลยนะคะพี่น้องคะ เอาลูกอ๊อดนะคะ ล็อตแรกนะคะ ที่ทำการเพาะขยายพันธุ์แล้วนะคะ ได้ประมาณ 8 มื้อนะคะ แล้วก็เอาลงมาใส่บ่อดิน ผลปรากฏว่านะคะพี่น้อง ลูกอ๊อดตายนะคะ ตายบ่ได้ตายน้อยๆนะคะพี่น้อง อันนี้ตายเบิดเลยนะคะ กะเสียดายนะคะ แล้วกะบ่ฮู้จักสิแก้ไขจั่งใดนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าอยู่แล้วนะคะ ว่าลูกอ๊อดล็อตแรกนี่มันมีความอ่อนแอนะคะ คือบางทีนะคะ มันแตกออกจากไข่อยู่ก็จริงนะคะ มันก็ปรับตัวบ่ทันเนาะนะคะ แล้วก็บวกกับว่าน้ำมันอาจจะเย็นจนเกินไปนะคะ หรือว่ามันร้อนจนเกินไปนะคะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าอากาศมันก็ปรับเปลี่ยนตลอดนะคะ กลางคืนนี่ก็เย็นนะคะ บาดพอมากลางเว็นนี่ร้อนแฮงนะคะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นล็อตแรกนำนะคะ กบอาจจะบ่ค่อยแข็งแรงนะคะ บ่ค่อยสมบูรณ์ แล้วก็ถือว่ามันเป็นนอกฤดูกาลนำเนาะนะคะ ถ้าจะให้เว้าถึงตามความเป็นจริงนะคะ เอาลงไปได้แค่มื้อเดียวนะคะพี่น้อง ผลปรากฏว่าทยอยตายนะคะ มื้อวานนี่ก็ตายบ่ทันเบิดนะคะ แต่ว่ามาฮอดมื้อนี้นี่ คือมาเบิ่งแล้วนี่ตายเบิดเลยนะคะ บ่รอดเลยนะคะพี่น้อง แต่เสียดายแฮงนะคะ เพราะว่าฮวกบ่อนี่บ่แม่นน้อยๆนะคะ ถ้ามันใหญ่นะคะ ได้หลายโลนะคะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คือมันตายเนาะ ก็เสียดายมันนะคะ ก็บ่ฮู้จักสิแก้ปัญหาจั่งใดนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือปล่อยน้ำออกเนาะนะคะ ไหนๆมันก็ตายแล้ว เราก็สิทำการปล่อยน้ำออกนะคะ แล้วก็ให้บ่อมันแห้งไป เราก็เอาล็อตใหม่เข้ามาปล่อยลงเลี้ยงเบิ่งนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปัญหานะคะ ที่เกษตรกรต้อง พบเจอนะคะ ที่ผู้ใดเลี้ยงกบนะคะ อยู่กะสิคุ้นชินแล้วล่ะนะคะ คือลูกอ๊อดนี่กะคุ้นชินแล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรรายใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกอ๊อด การเลี้ยงกบนะคะ พี่น้องกะเบิ่งไว้ ฟังไว้นะคะ เป็นประสบการณ์นะคะพี่น้อง แล้วก็ค่อยๆเฮ็ด แล้วก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือไปนะคะ ประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็เป็นเองนะคะ อันนี้ลูกอ๊อดถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วล่ะนะคะ สำหรับลูกอ๊อดฟาร์มกบเองนะคะ เพราะว่าเฮ็ดพบเห็นได้บ่อยนะคะ การที่เฮาทำการเพาะขยายพันธุ์อยู่ตลอด ตั้งแต่เริ่มเปิดฤดูกาลมาเนี่ย ก็บ่แม่นว่าสิสมหวังทุกงวดนะคะพี่น้อง อันนี้ต้องอธิบายให้พี่น้องเกษตรกรรายใหม่ที่เพิ่นเข้ามาศึกษา ให้เฮาได้ฟังนำกันนะคะ บ่ได้หมายความว่าประสบผลสำเร็จในทุกงวดนะคะ ก็สิมีตายแหน่นะคะ ตายเคิ่งหนึ่ง ยังเคิ่งหนึ่ง จั่งซี้นะคะ เทื่อสิได้ขายให้พี่น้องเฮาได้เอาไปเลี้ยงเพื่อบริโภคในครอบครัว รวมถึงเอาไปเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเป็นกบเนื้อนะคะพี่น้อง มันเหลือก็จั่งว่ามันยังนะคะพี่น้อง มันเหลือจากตายนะคะ ก็จั่งถือว่ามันยังเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะ ที่ลูกอ๊อดได้มาถ่ายทอดให้พี่น้องเกษตรกรเฮานะคะ ทุกท่านได้รับชมนะคะ แล้วก็ได้เบิ่งไปนำกันนะคะ ศึกษาไปนำกันนะคะ อันนี้ลูกอ๊อดว่าสาเหตุบ่ได้มีหยังมากมายนะคะ นั่นก็คือการปรับเปลี่ยนของสภาพอากาศ แล้วก็รวมไปถึงลูกอ๊อดเฮาบ่มีความแข็งแรงนำนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ฝากพิจารณานำนะคะ ลูกอ๊อดก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมลูกอ๊อดฟาร์มกบมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่มีความข้องใจหรือว่ามีความสนใจนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้นะคะ หรือว่าถ้าท่านเพิ่งเข้ามาเบิ่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะ ท่านสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ลูกอ๊อดลงไปในแต่ละมื้อนะคะ เพื่อเป็นความรู้ให้กับท่านเนาะนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ